สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่ เคารพทุกท่านผมเพิ่งเดินทาง กลับมาถึงไทยเมื่อเช้ามืดนี้นะครับหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการเข้าร่วมเวทีการหารือทางการเมืองระดับสูงว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืน นะครับที่สหประชาชาติในช่วงการประชุมดังกล่าวเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสก็ใช้โอกาสนี้นะครับในการที่จะหารือกับผู้แทนระดับสูงจาก UN คือจากสหประชาชาติแล้วก็ กับ ผู้ที่เป็นผู้แทนของประเทศต่างๆนะครับ อย่างกว้างขวางแล้วก็ได้พบกันในระดับสูงมากนะครับที่ขอถือโอกาสนี้มาแถลงผลการเยือนเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยคือเรื่องของที่ผมอยากจะพูดคุยกับทุกท่านเนี่ยก็คือเรื่องพัฒนาการทางชายแดนไทยกัมพูชา ก่อนอื่นก็ขอเรียนว่าตลอดเวลาที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่องค์การสหประชาชาติเองเนี่ยผมก็ได้ติดตามสถานการณ์แล้วก็การปะทะกันตามบริเวณชายแดนไทยอย่างกับกัมพูชาอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะยิ่งในช่วงเช้าของวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งฝ่ายกัมพูชาผมได้ยืนยันกับทุก ตั้งแต่มีการปะทะกันครั้งแรกนะครับผมได้ยืนยันให้ทุกประเทศแล้วก็ผู้แทนระดับสูงของ UN ได้ทราบว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้เริ่มก่อน นะครับ แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยก็ได้ แสดงความกังวลที่ได้โจมตีสถานที่ที่ไม่ใช่เป้าหมายทางทหารที่ผมหมายถึงพัฒนาการตามบริเวณชายแดนนะครับเช่นโรงพยาบาลปั๊มน้ำมันแล้วก็ร้านสะดวกซื้อ ในหลายพื้นที่แสดงให้เห็นว่าเขาตั้งใจที่จะโจมตี พื้นที่ที่ไม่ใช่ทางทหารเป็นพื้นที่ของพลเรือนและส่งผลให้พลเรือนไทยเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บจำนวนมากโดยเฉพาะยิ่งที่น่าเศร้ามากที่สุดเนี่ยก็คือทำให้เด็กอายุเพียง8 ขวบต้องเสียชีวิตนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ได้พยายามยืนยันแล้วก็พูดอยู่เสมอว่ามันไม่มีประเทศไหนในโลกเนี่ยที่ยอมรับการกระทำแบบนี้ได้โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการใช้ กับระเบิดแล้วก็เรื่องของการโจมตีเป้าหมายทางทหาร กัมพูชาเองได้ยืนยันอยู่ตลอดเวลาว่าเขาเป็นสมาชิกของ ประชาคมระหว่างประเทศแต่กลับทำการละเมิดหลักฐานแล้วมี ละเมิดหลักการนะครับแล้วก็มีหลักฐานอย่างชัดเจนว่าเป็นการทำร้ายแรงโดยเฉพาะยิ่งการโจมตีที่ไม่เลือกเป้าหมายตรงนี้หมายถึงไม่เลือกเป้าหมายคือเขาไม่ได้เขาพยายามโจมตีพื้นที่ที่เป็นพลเรือนนะครับ ขอย้ำว่าการกระทำเหล่านี้ไม่เป็นเพียงแค่ละเมิดอำนาจอธิปไตยของประเทศไทยแต่ยังละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศกฎบัตรของ UN แล้วก็กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงแล้วก็ละเมิดศีลธรรม ขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ที่ควรได้รับการประณามอย่างเต็มที่จากประชาคมระหว่างประเทศ และเราเองก็ได้ประณามอย่างรุนแรงเช่นกันเพราะทันทีที่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ ก่อนหน้านี้กระทรวงการต่างประเทศเองก็ได้ออกแถลงการไปแล้วโดยหนึ่งประณามอย่างรุนแรงนะครับที่สุดต่อการรุกรานของกัมพูชาและการใช้ แลนด์ไมน์หรือใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนะครับข้อที่2เราได้ลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตเรียกเอกอัครราชทูตไทยและเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญหรือเอกอัครราชทูตไทยเนี่ยกลับประเทศและขอให้เอกอัครราชทูตของกัมพูชากลับประเทศด้วยเช่นกัน ข้อ3ได้เรียกร้องให้กัมพูชาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้ยุติการโจมตีเป้าหมายทาง พลเรือนนะครับและก็ไม่ละเมิดอำนาจอธิปไตยของประเทศ โดยทันทีนะครับผมขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์บาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ นอกจากนี้เนี่ยเมื่อคำนึงถึงกรณีการวางทุ่นระเบิดใหม่อันนี้ขอย้ำนะครับเรามีหลักฐานของการ พบการวางทุ่นระเบิดใหม่ ของกัมพูชาในดินแดนที่เป็นอธิปไตยของประเทศไทยซึ่งหน่วยงานความมั่นคงได้มีการพิสูจน์ทราบชัดเจนแล้วและทำให้ทหารไทย2ราย บาดเจ็บสาหัสจากการสูญเสีย ขาทิ้งถาวรผมเสียใจมากนะครับกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นและไม่ควรเกิดขึ้นอีกแล้วในปัจจุบันนะครับและขอชื่นชมในความกล้าหาญของทหารทุกท่านที่เสียสละเพื่อชาติและรักษาไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศไทย ที่ผ่านมาประเทศไทยได้พยายามดำเนินมาตรการทุกอย่างด้วยความจริงใจและความสุจริตใจซึ่งเป็นไปตามกฎของกฎบัตรของสหประชาชาติกฎหมายระหว่างประเทศในเรื่องของการแก้ไขปัญหาอย่างสันติและ in good faith ก็คือความจริงใจ ที่จะแก้ปัญหาเขตแดนมาโดยตลอดแต่ฝ่ายกัมพูชาเองกลับเลือกที่จะละเมิดอำนาจอธิปไตยละเมิดอธิปไตยของไทยและกฎหมายระหว่างประเทศอย่าง ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับในฐานะที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจึงจำเป็นต้องเดินทางไปชี้แจงกับประชาคมระหว่างประเทศด้วยตนเองและโดยเร็วที่สุด ทีนี้ประเด็นที่2นะครับก็คือการชี้แจงต่อประชาคมระหว่างประเทศนะครับตามที่เรียนไปแล้วว่าผมได้เดินทางไปร่วมการประชุมของ UN ในกรอบของการหารือทางการเมืองระดับสูงว่าด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนซึ่งอันนี้เป็นบทบาทที่สร้างสรรค์และประชาคมโลกให้ความสำคัญ นะครับก็ได้ถือโอกาสที่ จะชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นตามบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาต่อนานาประเทศในขณะเดียวกันผมได้กล่าวถ้อยแถลงในการเปิดอภิปรายแบบเปิดนะครับในที่ประชุมของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC รวมทั้งได้พบหารือกับผู้แทนระดับสูงของประเทศและองค์การระหว่างประเทศต่างๆเช่นนะครับเลขาธิการขององค์การสหประชาชาติรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของปากีสถานซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งของประธาน คณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติหรือ UNSC ข้อที่3ผมได้หารือกับรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคง ของปานามา นะครับซึ่งปานามาจะเป็นประเทศที่ทำหน้าที่เป็นประธานของคณะมนตรีความมั่นคงต่อจากปากีสถานในวาระถัดไป แล้วก็ได้มีโอกาสพบกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการประจำอนุสัญญาออตตาวานะครับก็คือ Ottawa Convention แล้วก็ผู้แทนของประธานาธิบดีรัสเซียในฐานะที่เขาเป็นสมาชิกถาวรของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ในการพบหารือกับบุคคลเหล่านี้ผู้แทนระดับสูงของประเทศต่างๆและผู้แทนระดับสูงของ องค์การสหประชาชาตินะครับผมก็ได้ย้ำข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ทางชายแดนที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ย้ำในทุกๆเวทีว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายละเมิดอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของเราก่อน ย้ำท่าทีของไทยที่จะแก้ไขปัญหา เขตแดนกับกัมพูชาอย่างสันติและด้วยความสุจริตใจหรือ in good faith ที่ผมได้ยืนยันอย่างหนักแน่นมาโดยตลอดผ่านกลไกทวิภาคีที่มีอยู่ ขอการโทษครับ ข้อ 3 ที่ผมยืนยันก็คือการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องด้วยการต่อกรณีที่ กัมพูชาได้วางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลใหม่ในเขตที่เป็นอธิปไตยของประเทศไทยซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศทั้งหมดครับเป็นการกระทำที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศละเมิดข้อตกลงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโดยฝ่ายกัมพูชา ต่อกรณีที่ฝ่ายกัมพูชายื่นหนังสือถึงประธาน UNSC หรือประธานคณะมนตรีความมั่นคงนั้นเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยของไทยนะครับก็ได้เข้าพบเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรปากีสถานอย่างที่ผมเรียนแล้วเขาเป็นประธานของคณะมนตรีความมั่นคงที่นิวยอร์ก แล้วก็ได้ชี้แจงเรื่อง เหตุการณ์ที่กัมพูชานะครับใช้กำลังทหารซึ่งเป็นฝ่ายที่เขาริเริ่มหรือเขาเป็นคนริเริ่มก่อนนะครับแล้วก็ละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับรวมทั้งได้มีหนังสือเวียน ของไทย เป็นเอกสารของ UNSC เพื่อให้ประเทศสมาชิก UNSC ได้รับทราบ เมื่อคืนนะครับตามเวลาประเทศไทย หรือเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของนครนิวยอร์ก คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้จัดการประชุมแบบปิดนะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยมีประเทศสมาชิกทั้ง 15 ประเทศนะครับของ UNSC หรือคณะมนตรีรวมทั้งไทยและกัมพูชาเข้าร่วมด้วย ผมได้รับรายงานจากท่านทูตเชิดชายเมื่อเช้านี้ว่าในการประชุม นั้นทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชารวมทั้งประเทศสมาชิกของ UNSC ทุกประเทศได้กล่าวถ้อยแถลงในที่ประชุมแห่งนี้ โดยสรุปนะครับ ฝ่ายไทยได้ย้ำจุดยืนว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายริเริ่ม ยิง การกระทำที่เป็นที่ในศัพท์ที่เรียกว่า act of aggression คือเปิดฉากยิงประเทศไทยก่อนนะครับ โดยได้โจมตีและที่สำคัญคือได้โจมตีสถานที่ที่ไม่ใช่เป้าหมายทางทหารอย่างต่อเนื่องนะครับ ลึกเข้ามาในเขตแดนไทยค่อนข้างมากนะครับเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและหลักการมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับ ตามที่ทุกท่านได้เห็นในถ้อยแถลงฉบับเต็มของ ท่านผู้นะครับที่ได้เผยแพร่ให้สาธารณชนทราบ นอกจากนี้ถ้อยแถลงของประเทศสมาชิก UNHCR ที่เข้าร่วม การประชุมนะครับไม่ได้เน้นจริงๆไม่ได้เน้นประเด็นใดเป็นพิเศษเพียงแต่กล่าวถึงหลักการกว้างๆซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าหนึ่งขอให้ กัมพูชาและไทยใช้การยับยั้งชั่งใจ ลดความตึงเครียดย้ำว่าสถานการณ์ข้อที่3ย้ำว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศนะครับเป็นข้อขัดแย้งของสองประเทศซึ่งควรจะ แก้ไขผ่านกระบวนการการเจรจา อย่างสันติและย้ำนะครับว่า โดยความสุจริตใจหรือ in good faith ทั้งนี้ผมขอย้ำว่าที่ประชุมของ UNSC หรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อวานไม่ได้มีการออก เอกสารใดๆ นะครับไม่มีการออกเอกสารใดๆ กรณีของประธานอาเซียนนะครับ ผมขอขอบพระคุณ ท่านนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมนะครับสำหรับบทบาทและข้อเสนอต่างๆ ซึ่งผมขอเรียนว่าประเทศไทยก็เห็นด้วยในหลักการนะครับ แต่กัมพูชาจะต้องแสดงความจริงใจอย่างชัดเจน นะครับเพราะสิ่งที่ผ่านมานี้ผมย้ำอยู่ตลอดเวลาว่ากัมพูชาไม่ได้แสดงความจริงใจ ที่จะยุติปัญหาตรงนี้โดยเฉพาะยิ่งการโจมตี พื้นที่ที่เป็นพลเรือนอันนี้เป็นอะไรที่ฝ่ายไทยรัฐบาลไทยยอมรับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นกัมพูชาจะต้องแสดงความจริงใจและก็ต้องหยุดยุติ act of aggression หรือยุติการโจมตีประเทศไทยนะครับ อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วประเทศไทยให้ความสำคัญกับบทบาทของอาเซียน และก็ดำเนินการหารือกับมาเลเซียในฐานะที่เป็นประธานของอาเซียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อหาข้อยุติในเรื่องดังกล่าว นะครับผมเองได้หารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของ ประเทศมาเลเซียในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ เรื่องข่าวปลอมเขาพระวิหาร เป็นอีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะกล่าวถึงคือกรณีข่าวปลอมที่กัมพูชาแถลงการกล่าวหาว่ากองทัพไทยได้รุกรานและสร้างความเสียหายกับตัวปราสาทเขาพระวิหารผมขอเรียนข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นเรื่องการของการกล่าวหาที่ไร้หลักฐานและไม่เป็นความจริงอย่างสิ้นเชิงการปะทะกันระหว่างกองกำลังไทยกับกัมพูชาเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งกัมพูชาเป็นฝ่ายริเริ่มเป็นฝ่ายยิงก่อนเนี่ยบริเวณห้วยตามาเรียนะครับและภูมะเขือนั้นพื้นที่ดังกล่าวอยู่ห่างจากบริเวณปราสาทเขาพระวิหารถึง 2 กิโลเมตรจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีกระสุนหรือสะเก็ดระเบิดที่มีวิถีไกลไปถึงตัวปราสาทเขาพระวิหารโดยทั้งหมดนี้ฝ่ายไทยก็จะชี้แจงโดยมีหนังสืออย่างเป็นทางการด้วยเช่นกันนะครับ ในกรณีของ เรื่องของ การโจมตีเป้าหมายทางพลเรือนนะครับ ผมได้สั่งการให้ทางกระทรวงต่างประเทศนะฮะได้ทำหนังสือประท้วงแล้วก็มีการประท้วงซึ่งเดี๋ยวจะขอให้ท่านอธิบดีกรมสารนิเทศเป็นคนชี้แจงในรายละเอียดต่อไปเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยนะครับยอมรับไม่ได้ในเรื่องของการโจมตีเป้าหมายทางพลเรือน ประเทศไทยขอยืนยันเจตนารมณ์ในการแก้ไขข้อพิพาทด้วยสันติวิธีบนพื้นฐานของหลักกฎหมายระหว่างประเทศและพร้อมร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศในการดำรงสันติภาพและเสถียรภาพพร้อมทั้งเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชายุติการรุกรานการกระทำที่เป็นการละเมิดหลักกฎหมายระหว่างประเทศและกลับเข้าสู่กระบวนการเจรจาสองฝ่ายอย่างจริงใจและสุจริตใจ สุดท้ายนี้ผมขอร่วมส่งกำลังใจให้แก่พี่น้องประชาชนที่ในพื้นที่และเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ขอให้พี่น้อง ประชาชนมั่นใจว่าข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศจะทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มความสามารถ เพื่อปกป้องอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนศักดิ์ศรีของความเป็นสถานะของประเทศไทยในเวทีการเมืองระหว่างประเทศและยึดถือผลประโยชน์ความปลอดภัยของคนไทย ไว้เหนือสิ่งอื่นใดอย่างที่เคยทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีพร้อมรับคำถามนะครับแต่ว่ารบกวนแจ้งสังกัดของท่านก่อนถามคำถามด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
ท่านรัฐมนตรีคะรุ่งฟ้าก็พร้อมกับช่อง3ค่ะที่ท่านรัฐมนตรีพูดมาบอกว่ามีการละเมิดมนุษยชนโดยเฉพาะเรื่องเด็กและสตรีตรงนี้ทางกตเราจะยื่นในเรื่องของอนุสัญญาเวียนนาด้วยไหมคะ
อย่างที่ทุกท่านคงทราบว่า อนุสัญญาอะไรนะ เวียนนาณขณะนี้เราได้ยื่น แน่นอนครับอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะให้ทางท่านอธิบดี ได้ทำหนังสือประท้วงแล้วก็มีการประณามด้วยอย่างรุนแรงนะครับในส่วนของ องค์กรต่างๆของ UN แล้วก็ในบริบทของ UN นะฮะอนุสัญญาต่างๆก็ให้ทางกระทรวงต่างประเทศโดยกรมวิทยาและกฎหมายรวมทั้งกรมองค์การระหว่างประเทศได้พิจารณาร่วมกันอยู่ว่าเราจะไปในลักษณะไหนณขณะนี้เท่าที่ พูดได้คร่าวๆก็คือในเรื่องของ ICRC ในเรื่องแน่นอนครับ สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะครับแล้วก็ในยังมีกรอบอื่นๆอีกเยอะก็กำลังให้ทางกรมวิทยาและกฎหมายแล้วก็กรมองค์การระหว่างประเทศเนี่ยได้พิจารณาอยู่
ค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะพัชรินทร์รัตนชัยจากสำนักข่าว INN ค่ะอย่างที่ท่านแถลงมาบอกว่าในการโจมตีของกัมพูชาเองส่วนใหญ่พุ่งเป้ามาที่พลเรือนนะคะถ้าต่อจากนี้ไปถ้ายังมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกค่ะไทยจะสามารถนำกัมพูชาขึ้นศาลอาญาโลกโทษฐานที่เป็นอาชญากรรมสงครามได้หรือไม่คะท่าน
อันนี้เป็นเรื่องที่มีรายละเอียดเยอะนะครับ ผมได้สั่งการแล้วว่าขอให้ทางโดยเฉพาะยิ่งกรมวิทยาและกฎหมายได้พิจารณาเรื่องนี้ก่อน เป็นลำดับแรก เพราะว่าการที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยมันต้องมีรายละเอียดอื่นเยอะต้องเตรียมการอีกเยอะ แน่นอนครับในทุกช่องทางที่เราสามารถไปได้นะครับ เราได้พูดคุยกันอยู่ตลอดเวลาในกระทรวงการต่างประเทศว่าในสิ่งการกระทำที่ผมใช้คำว่า aggression เนี่ยของกัมพูชามันมีเยอะแยะไปหมดนะครับ ไม่ใช่มีแค่เรื่องของการ ใช้เป้าหมายพลเรือนเรื่องของการใช้ระเบิดสังหารบุคคล ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ที่มันชัดเจน ในส่วนของ ICC เนี่ย มันมีกรอบและก็มีขั้นตอนที่ในรายละเอียดเยอะก็กำลังพิจารณากันอยู่ก็รับทราบแล้วก็กำลังพิจารณากันอยู่ แต่เรื่องของการใช้ระเบิด ทุ่นระเบิดเนี่ยเราได้ยื่นเรื่องไปที่ออตตาวาคอนเวนชันแล้วรัฐภาคีก็ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีหลักฐานชัดเจนส่วนเรื่องนี้ก็ต้องไปมันมีระดับนะครับว่า act of aggression ขนาดไหนที่จะอยู่ในสถานะที่เราจะฟ้องอะไรได้ ซึ่งเราก็ไม่อยากดำเนินการไปโดยที่มันไม่สามารถทำได้ มันก็จะเสีย หายต่อภาพของเราครับ ครับเชิญครับ
ครับศักดิ์สิทธิ์สมบัติจาก CNN ครับผมจะอยากถามว่าตอนที่ไปนิวยอร์กมาหรือตั้งแต่นั้นมีประเทศสามหรือเปล่าว่าที่ ช่วย offer ในการเจรจาหรือหารือที่จะมีความสันติภาพระหว่างสองประเทศหรือเปล่า
ขอโทษเอาอีกทีได้ไหม
มีประเทศสามหรือเปล่ามีประเทศอื่นอื่นหรือเปล่าครับที่มา offer ความช่วยเหลือหรือความช่วยเหลือหารือหรือการเจรจากัน
ไม่ เท่าที่ผมอยู่ที่นั่นไม่มีใครพูดเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมและได้พูดไปแล้วก็ทางกระทรวงการต่างประเทศได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าณขณะนี้เราต้องการที่จะใช้การเจรจาสองฝ่าย แต่ว่าต้อง based on เรื่องที่ พูดคุยกันก็คือหลักการของสันติวิธีและ in good faith นะครับในส่วนของประเทศที่3ผมยังไม่ได้รับไม่ได้มีใครในช่วงที่ผมอยู่ที่นิวยอร์กไม่ได้มีใครพูดกับผมเรื่องนี้ครับ